มากินข้าวกันค่ะท่านผู้ชม <laughs> เมนูง่ายๆนะคะ ส้มตำกับหัวปลานิลทอดกรอบค่ะ กรอบๆอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ป้าแมงกำลังจะกินข้าวกลางวันค่ะ มีเมนูก็ ง่ายๆนะคะ ส้มตำค่ะป้าแมงทำเองนะคะ ผักที่เหลือนะคะ <laughs> ผักที่เหลือกินเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ ผักกระโดนแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็หัวปลานิลทอดค่ะที่ยังเหลือนะคะป้าแมงก็จะนำมากินกับส้มตำค่ะเห็นไหมคะ <laughs> หัวปลานิลทอดกรอบนะคะ แล้วก็ส้มตำค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ วันนี้ค่ะ กินคนเดียวอีกแล้วค่ะ <laughs> กินคนเดียวอีก มากินข้าวกับป้าค่ะ กินข้าวกับป้าแมงกันค่ะ อากาศ ก็ บรรยากาศนะคะ ที่บ้านนาของป้าแมงก็อึมครึมนิดนึงนะคะ จะร้อนก็ไม่ร้อนนะคะ จะเย็นก็ไม่เย็นก็กำลังดีอะนะคะ เพียงแต่มันอึมครึมนิดหนึ่งนะคะ ไม่มีแสงแดดค่ะ โอเคนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วก็ ไปไหนก็อย่าลืม เช็คไทม์ไลน์ของตัวเองไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า คนไม่สบายนะคะ จากไข้หวัดกันค่อนข้างเยอะนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ อร่อย สงกรานต์ปีนี้น่าจะหงอยเหงาเนาะ จะเป็นเพราะเหตุใดนะ ก็คง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ <laughs> ว่าเพราะอะไร ก็ ทำตามนั้นก็แล้วกันนะคะ อร่อยค่ะ หัวปลานิลทอดกรอบ ปลานิลเหลือจากที่ป้าแม้งนำตัวนะคะ เนื้อเขานะคะ ทำ ต้มน้ำปลาร้านะคะ ทำแจ่วโคนนะคะ เอานำไปวัดค่ะ ก็เลยเหลือหัวมันก็เลยตับ ใส่เกลือนะคะ ทอดกรอบ อร่อย <laughs> กำลังเจ้าเนื้อสักหน่อยนะ ไม่สักหน่อยเยอะนะ ข้าวก็ ราคาข้าวนะคะ ก็ลดลงทุกวันเลยนะคะ ข้าวของป้าแมงก็ยังไม่ทันได้เกี่ยว ยังไม่เหลืองเลยนะคะ ข้าวนาปรังค่ะ ปกติสงกรานต์เนาะปีใหม่ไทยเราเนาะ ผู้ที่ไปทำงานในเมืองหรือไปเรียน ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพเนาะก็จะเดินทางมา รดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ ในวันสงกรานต์นะคะในวันปีใหม่ไทยนะคะ แต่ปีนี้ก็ไม่สะดวกอย่างที่เป็นข่าวเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไรเนาะ ทำไงได้ เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยนะคะ ก็ปฏิบัติตามนั้นไปก่อน <laughs> อร่อย <laughs> ส้มตำกินคนเดียวอร่อย กรอบ กรอบมากเลยค่ะ ก็จะลืมเวลาไปไหนมาไหนขับรถระมัดระวังนะคะ ช่วง7วันอันตราย ขับรถระมัดระวัง ก็ขอให้พี่น้องนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ช่วงผู้คนหนาแน่นกลับบ้านกลับช่องนะคะ อร่อย ผักกระโดนลูกชายได้มา <laughs> ไม่ได้เก็บอยู่ที่บ้านนานะคะ อันนี้ลูกชายได้มาค่ะ มาพันเมี่ยงตั้งแต่วันที่กินไข่มดแดงนั่นแหละ พันเมี่ยงไข่มดแดงกันก็ยังเหลืออยู่ ป้าแมงก็เลยนำมากินกับส้มตำวันนี้ค่ะ ชีวิตก็เรียบง่ายเนาะ ชีวิตง่ายๆ ตามวิถีชนบทนะคะ อยู่ไร่อยู่นา คำโตๆ <laughs> เริ่มเผ็ดนิดนึง <laughs> เผ็ด โอเคค่ะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ